OPEC ครับ น่าสนใจครับ ก็ make surprise 1 million barrel นะฮะจู่ๆก็มีการออกมาประกาศของกลุ่ม OPEC Plus นะว่าจะ ลดกำลังการผลิตน้ำมันลงอีก 1,000 ล้านบาร์เรลนี่ นะครับ surprise 1 million ไม่ใช่1ล้านโทษที1ล้านบาร์เรลนะครับต่อไอตัว production เนี่ยลดลง น่าสนใจนะ ก็ ซาอุดีอาระเบียเนี่ยซึ่งก็ มีกำลังการผลิตอยู่ประมาณ 500,000 บาร์เรล a day เนี่ยก็ supply reduction นะก็ตัดสินใจลดลงกับเขาด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในรายงานมีการบอกเรื่องว่าต้องการที่จะดันราคาน้ำมันให้ขึ้นไปนะสูงหน่อยไม่งั้นเนี่ยลำบากนะครับ เทรนด์แบบนี้เมื่อมีเพื่อนๆถามมาหลังไมค์ด้วยนะว่ามองยังไงนะไม่มีอะไรมากฮะมันก็จะไปกระทบกับตัว CPI ไปกระทบกับตัวเงินเฟ้อโดยตรงนะครับเมื่อน้ำมันเนี่ยที่เป็นปัจจัยการผลิตหลักๆของโลกเนี่ยของการผลิตทั้งหลายเนี่ยมันมีการปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหม ถึงแม้เฟดจะบอกว่าไม่ฉันไม่สนใจตัว headline CPI ฉันจะสนใจแค่ตัว core CPI ซึ่งตัดน้ำมันกับตัดอาหารสดไปแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับนะว่ามันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เวลาน้ำมันมันขึ้นเนี่ยมันก็มีผลกับต้นทุนตัวอื่นๆทางอ้อมนะมันก็จะอ้อมมาเองนะไม่มากก็น้อยงั้น Core CPI เองก็จะลงยากขึ้น Core PCE เองก็จะลงยากขึ้น งั้นเทรนด์มันก็น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอีกเดือน 2 เดือนมันจะเริ่มสำแดงผลยังไงบ้างนะครับ เพราะเราเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อในช่วงที่ผ่านมา PCE กับ CPI มันลงได้เพราะอะไร ลงได้เพราะน้ำมันนะ พอปราศจากน้ำมันแล้วมันก็ไม่ได้ลงอะไรเยอะแยะนะฮะ น่าสนใจ